โอ้โห นึกว่ามาเขาใหญ่เขาค้อเลยนะครับเนี่ย
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
นึกว่ามาเขาใหญ่เขาค้อเลยนะครับเนี่ย ทางเข้า ขึ้นไปทางรีสอร์ทที่เรามาพักนะครับ
มอนโทโร รีสอร์ท
สวัสดีครับ ผมเอมมี่ป่ะเที่ยวเหอะนะครับ วันนี้ เรามาพักผ่อนกันที่มอนโทโรรีสอร์ทนะครับ อยู่ที่หนองหญ้าปล้อง ครับผม ก็พอดี มาดูที่ดูทาง ว่าจะทำยังไงกับที่ดีนะครับ ก็เลยแวะพักผ่อนสักหน่อย สักคืนแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยกลับนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนดีกว่าครับ โอเคครับ เราไปเช็คอินก่อนดีกว่าครับ สวัสดีครับ
ณัฐกิตาค่ะ
ลงทะเบียนก่อนนะครับ พอเราเช็คอินเสร็จนะครับ เราก็ เอารถมาจอดที่หน้าห้องเราได้เลยนะครับนี่เขาก็จอดกัน
นี่ก็จะมีอ่างเก็บน้ำห้วยตะแปดด้วย ที่เราผ่าน วิวสวยอยู่นะ
โอเคครับ วันนี้เราก็แวะมาดูที่กันสักหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงมาลองจินตนาการดูอยู่นะครับ ว่า บ้านควรอยู่ตรงไหน คาเฟ่ควรอยู่ตรงไหน บ้านลูกค้า ควรอยู่ตรงไหนนะครับ ที่เราก็จากตรงนู้นเลยครับนู่น ไปสุดนู่นเลยครับ สุดนี้พอสุดนี้ สุดเสาสีแดงเนี่ย
นี่เขา ล้อมเลยนะ นี่
โอเคครับมาดูกันครับว่าที่แปลงของเรา ติดน้ำแล้วนะครับ เป็นสาเหตุหลักสำคัญที่เลือกเลยครับ เพื่อนๆคนไหนถ้ามีไอเดียอะไรแนะนำก็แนะนำได้นะครับ
กะทำ ที่พักสัก 2-3 หลังพอ <laughs> แค่พออยู่ได้อะเนาะเล้ง ไม่ทำเยอะค่ะ นี่ที่ของเราก็จะติดน้ำด้วย แล้วก็มีเขาด้านหลัง
นี่ครับยาวไปทางนู้น เดี๋ยวกล้วยไผ่น่าจะตัดนะครับ เสียดาย ฝั่งนู้นเป็นไร่อ้อยนะครับชาวบ้าน ก็เป็นวิวได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เอาชาวบ้านมาตกปลา
มาค่ะมาถึงก็ เราก็มาจอดรถหน้าห้องเลยนะเราจองมาเป็นห้อง M2 เขามีจักรยานให้ใช้ด้วยนะ
โอเค
เราไปปั่นเล่นได้อ่ะเข้ามา โหห้องดีมากเลยอ่ะ
ได้อยู่
โอ้ ห้องดีมากเลยอ่ะ มีให้ครบเลยอ่ะตู้เย็นอะไรโอ้โหดูดิ ไดร์เป่าผมนี่แล้วสาวๆต้องจุดนี้เลยจ้า กระจกบานใหญ่มากแก เนี่ยดูดิโอ้โห
ห้องเขาก็ไม่ได้กว้างมากนะครับกำลังไซส์กำลังดี
สุดยอดแล้วดูวิว
วิวแจ่มนะครับ แถมเรือให้พายหน้าห้องทุก หนึ่งอันนะครับ เรียกอะไรหนึ่งลำ
ใช่หนึ่งลำคายัก
หนึ่งอันเฉยว่ะ ดูดิ นี่ หนองหญ้าปล้องมี ที่พักเฉยผมก็งงแล้วนะครับตอนที่ น้องเดือนดูมา
อากาศดีมากเลยวันนี้ แต่จริงๆอ่ะทีเด็ดห้องน้ำ ไปดูห้องน้ำ
ดูห้องน้ำก่อนไป
มีอ่างอาบน้ำด้วยเขาบอก มาดู นี่
เปิดไฟหน่อยโอเค
ห้องน้ำ เป็นไง
โห
อาบน้ำของเรา แล้วดูวิวภูเขา
อาบน้ำไปชมวิวไป
ใช่แล้ว เป็นไงดีมะ
ไม่ต้องไปอยู่ไหนแล้วอยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ
ใช่ เฮ้ย
เปลี่ยนที่นั่งกินอยู่ในห้องน้ำ
ใช่บ้าเหรอคืออันเนี้ย เดือนอะจองมาของเราเที่ยวด้วยกัน ใช่เราใช้สิทธิ์ของรัฐนะคะ จองมาในราคา 1,500 บาทเองอะ ต่อคืนอะแล้วเดี๋ยวพอ5 โมงเย็นนะ ก็ได้ค่าอาหารนี่600เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารที่พักนี่กินแหละเนาะไม่ออกไปข้างนอกแล้วเพราะว่าวันนี้เราเข้ามาช้า
อืมใช่
พอดีเราไปดูที่ที่เราซื้อไว้ที่เพชรบุรีไง แล้วเราก็เลยแบบเออแวะมาค้างสักคืนนึงอะไรเงี้ยไม่ต้องขับรถกลับอะไรเงี้ยแล้วดูวิวเนี่ย
โอเคแล้ววันนี้จะได้พายเรือไหมเนี่ย
ถ้าไม่พายวันนี้ก็เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้เช้าค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาถึงเหนื่อยเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวอาจจะแบบเบาๆ
จักรยานนะ
ก็เดี๋ยวดู
ปั่นพรุ่งนี้แล้วกันทีเดียว
เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะออกไปไหม
วันนี้ก็สั่งอาหารกินแล้วก็พักผ่อน
ใช่ค่ะ แนะนำนะแนะนำ ตอนนี้ยังใช้สิทธิ์ได้อยู่ค่ะ
ถึงเมื่อไหร่
1,500 บาท
ถึงกว่าจนสิทธิ์จะเต็ม
ก็คือถึงเดือนสิ้นเดือนมกราเลย
โอเค
โอเคค่ะ
เจ๊ครับลืมไปว่ามันมีชั้นบนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูโอ้โหบันไดสูงกันนะเนี่ย นี่นะครับนี่ ชววโอ้โห ขึ้นมารับ อากาศข้างบนกันได้นะครับ สำหรับ คนชอบมุมสูง โอ้ยตรงนี้ก็น่าจะถ่ายรูปได้นะครับเนี่ย นี่ ชิวๆครับดูนี่ทุกบ้านมีเรือหมดเลย บ้านเขามีหลายหลังนะครับตรงนี้เป็นโซนเลยนะครับ ความจริงเขามีฝั่งนู้นเขามีเป็นโดมด้วยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดู กันนะครับ วันนี้ก็ขอพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับเราจะไปแว้นกันนะครับไปรับข้าวสั่งข้าวไว้ อยู่ใกล้ๆเนี่ย เดินไปก็ถึงนะความจริง แต่อยากปั่นเนี่ยเขาสาให้มาแล้ว
ใช่ไปแล้ว
โอ้โหเป็นไง
อยู่ไกลด้วยดิ <laughs> ใช้หน่อย แดดไม่มี
นี่เขาติดคลองไว้แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหน้ำเชี่ยวอ่ะ
โอ้โห
น้ำเพชรบุรีที่ท่วมป่าวะเนี่ย
น้ำสูง ถึงแล้วเราก็มารับตรง reception นะคะ เพราะว่าเราได้ ค่าอาหาร600เนาะ
ใช่
รัฐช่วยจ่ายเราก็เลยกินในรีสอร์ทเลยเพราะเรามาช้าแล้ว จืดโอ้โหตีโค้งซะ เกิน <laughs> ครับจอดจักรยานก่อน เราพักห้อง M2 ไงก็เลยใกล้ ปั่นมาไม่ไกลนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวกิจกรรม น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ เพราะว่าวันนี้เรามาถึงช้าแล้วเหนื่อยด้วย พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะตื่นเร็วหน่อย ทำกิจกรรมพายเรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวจะพาไปดูโดมด้วยค่ะ
เขามีห้องอาหารให้ด้วยนะครับนู่น
ใช่ จริงๆเขามีห้องอาหารนะ แต่ว่าเราเอาไปกินหน้าห้องดีกว่า ชิลๆเนาะ ก็มารับตรงที่เราเช็คอินตะกี้แหละค่ะ พี่ก็ส่งเมนูให้เราทางข้อความนะคะ ทางแชทที่เราคุยกับพี่เขาไว้อะแล้วเราก็สั่ง ทักแชทมาแล้วพี่เขาเสร็จแล้วก็ไลน์มาบอกเรา
นี่นะครับ อาหารที่เราสั่งมา ยำรวมปลาทอดอะไรสักอย่าง something ยำไก่ทอด ต้มยำข้าวเปล่า2นะครับ สั่งมาเยอะมากเลยกิน แต่ก็กะเผื่อไว้กินเป็นกับแกล้มด้วยครับ ก็เลยสั่งเผื่อไว้ก่อน เผื่อนั่งดึก
อันนี้ในราคา 366 บาท
Morning สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เช้าแล้วครับ เมื่อคืนก็หลับสบายเลยนะครับ
ใช่แล้ว
สบายแป๊บหนึ่งก็สักพักก็ร้อนนะครับ เปิดแอร์ใหม่
อากาศดีมากเลยเนาะ
<laughs> นี่แล้วก็จะมาปั่นจักรยานไป
ปั่นจักรยาน
ทานอาหารเช้ากันนะครับ
แต่ว่า
ลุยเลยค่ะ ใครสอน ใครสอน โอ้ยใครสอน ได้เปล่า ขึ้นเนินไปก่อนก็ได้ต่อด้วย
ไปเปล่าไม่รู้อะเนาะ
Let's go.
Go Go
โอ้ย ปั่นเก่งกว่าลิงอีก ลิงปั่นทีซ้ายขวาโยกกัน
ก็หนูปั่นมาหาบอมทุกวันน่ะเอ้ย
เริ่มซ้ายขวาแล้ว
ลิงนั่งเฉยๆสิ เดี๋ยวเราไปรับคูปองกันก่อน
เออใช่ ต้องมาคูปองแล้วก่อนนะครับ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าของเรานะคะ นี่ ก็จะมีให้ตักข้างในด้วยนะ ข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย สลัด มีเพียบเลย แล้วดูหน้าคนกิน
ก็อิ่มข้าวกันเสร็จแล้วครับ มาพากันมาเที่ยวทะเลนิดนึงนะครับ
มีทะเลเทียมด้วย เนี่ยนะอากาศดีมากเลยอะ
อากาศเย็นครับนี่
เดี๋ยวออกมาถ่ายรูปหน่อยดีกว่า
อยู่ดีก็เจอทะเลเฉย นี่โอ้ยบรรยากาศ
นี่เดินเดี๋ยวตรงนั้นมีสระว่ายน้ำป่ะเดินดูสระว่ายน้ำเลยเดี๋ยวเราจะปั่นพาไปดูตรงโดมด้วยแต่เดี๋ยวเดินดูสระว่ายน้ำตรงนี้ก่อน เนี่ยก็จะมีบ้านพักข้างในด้วยนะคะสมมติถ้าเกิดใครมาเป็นครอบครัวเนี่ย หลังใหญ่เนี่ย
อยู่ตรงข้ามสระว่ายน้ำเลยครับ
ใช่อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น2ห้องนอน มาแบบเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ย นี่ข้างหน้ามีสระด้วย กระโดดลงสระเลย
ไปดูดิ
เดี๋ยวเราว่าเราออกมาถ่ายรูปนิดนึงอะตอนเราขากลับอะ ลองดูสระ
โอ้โห น่าเล่นอยู่นะเนี่ย
เนาะ น่าลงไปถ่ายรูปมากเลยเนาะ ดีกว่าถ่ายที่ห้องอีกอะพี่เอ็ม
มีสไลเดอร์ด้วยครับ เด็กๆน่าชอบครับนี่ มีโซนนู้นนี่นะครับห้องเหมือนกับเรา ปั่นจักรยานไปดูก่อนดีกว่า ก็จะปั่นไปดูโซนนู้นกันนะครับว่ามีห้องอะไรกันบ้าง โดมที่ผมบอกครับ โอ้ยหลังใหญ่ เขามี จักรยานให้2คันนะครับชื่อในห้อง M1 เอ้ย
ตรงนี้ M10
M10 ในนี้ก็น่าจะเป็น M16
ไม่ใช่
เฮ้ย อ๋อ
M11 น่าจะเป็น2ห้องนอนอ่ะ
ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
จะมีโซนนี้นะคะจะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง
ดูนะครับเลี้ยงมาจากอะไรอ๋อไล่มาเลย
12น่าจะไล่มาจากตรงนู้นนั่นแหละ หลังใหญ่10 11แล้วก็
ดูดิมี16ไหม
12 13 14 15
16มีวะ
มี M16 นะครับ <laughs> เนี่ยพอเราปั่นมานิดนึงใช่ป่ะถึงตรงเนี้ยข้างหน้าก็จะเป็นโดม เดี๋ยวเราพาไปดู นี่ถึงโดมแล้ว
โดมเป็นตัวทีนะครับตัวที
โอ้โห วิวได้อยู่นะน่ะ
อ๋อโดมวิวเห็นเขาลูกนู้นนะครับ เฮ้ยวิวดีกว่า
วิวดีมากเลยอ่ะ
ห้องนู้นอีกนะผมว่า <laughs> เอาไปพิจารณากันเองแล้วกันครับ
ถ้านอ นโดมก็ฟินอยู่นะนี่มันอยู่ดูวิว ดูคนปั่นโอ้โห
เมื่อยแล้วเนี่ย
คนนั่งก็ตัวเบาด้วยดิ <laughs>
เอาครับเรามาแอบดู ซุ่มดูโดมกันนะครับ เราเช็คแล้วไม่มีคนนะครับหลังนี้ เอ้ย
ห้องเขาโอเคอยู่นะ
เห็นใช่ไหมครับเนี่ย ได้อยู่ เห็นเขาวิวอ้อนนะ โอ้มีไฟเปิดด้วย
ห้องดีอ่ะ ถ้าโดมรู้สึกถ้าเกิดใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันรู้สึก1,200นะโดม ราคา1,200
มีหลายห้องครับ 1 2 3 4 5 6 อัน
ก็มีเรือให้พายเหมือนกัน มีเรือให้คนละลำ หน้าห้อง จักรยาน
อ๋อเรืออยู่นี่ โอเคครับ ฝั่งนู้นไม่วนแล้วเนาะก็เรียงไปห้องที่ผมพักอันนั้น1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณนั้น
ไปลองพายเรือกันหน่อยไหม
เดี๋ยวลองดู ไม่รู้พายได้ป่ะพายไม่เป็นด้วยดิ
เดี๋ยวให้คุณเอมมี่ไปลองนะครับ เป็นไงเราดูกัน ลองดูครับ
ขับเข้าฝั่งได้ไหมเนี่ย
อย่าไปไกลนะเล้ง
โอเคครับ เราก็ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะครับ มีโอกาสก็
ยังไม่อยากกลับเลยอะ
ฮะ
ยังไม่อยากกลับเลยมาคืนเดียวเองน้อย
กลับเถอะไม่ไหว <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ว่าเราจะไปไหนกันต่อนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ